มันจบแล้วครับนาย ตอนนี้มิตรสหายที่เคยสนิทกับทักษิณและเคยไม่ลงรอย ต่างพากันมารอต้อนรับการกลับมาของท่านอีกครั้ง คนที่ 6 เนวินชิดชอบ คู่นี้ถือว่ามีความสัมพันธ์ทั้งรักทั้งชังกันมาหลายสิบปี และยังเป็นที่มาของวลีเด็ดมันจบแล้วครับนาย ที่เนวินเคยพูดส่งไปถึงทักษิณตอนย้ายฝั่งทางการเมือง แต่เมื่อเวลาผ่านไปใจคนเราก็ย่อมเปลี่ยนตาม 22 ปีแห่งความหลังยังคงผูกพัน จนได้กลิ่นสัญญาณการคืนดีของทั้งสองมาจางๆ แถมล่าสุดก่อนที่ทักษิณจะบินกลับไทย1วันก็มีภาพคล้ายเนวิน ไปตรวจสอบความเรียบร้อยอยู่ที่สนามบินดอนเมือง เดาว่ารัก return ต้องหวานชื่นอย่างแน่นอนค่ะ คนที่ 5 จตุพร พรหมพันธุ์ อดีตแกนนำคนเสื้อแดง รู้จักกับทักษิณมาเกือบ 30 ปี เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตั้งแต่สมัยที่ทักษิณเริ่มลงสนามการเมืองใหม่ๆ มีจตุพรเป็นกำลัง support หลักที่พร้อมจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กและต่อสู้ด้วยกันมาอย่างยาวนาน เพราะรักจึงเชื่อมั่นและศรัทธาสุดท้ายรักมากก็เจ็บมาก ทำให้จตุพรโบกมือลาสู่เส้นทางของตัวเอง
นะครับยิ่งรักมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้นโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่สกัดแลนด์สไลด์อะไรของใครใดๆทั้งสิ้น
คนที่ 4 ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แม้ยังรักอยู่แต่จำใจต้องแยกจากบอกลากันไปแบบสดๆร้อนๆสำหรับผอ.ครอบครัวเพื่อไทยกับอดีตนายกทักษิณที่จับมือร่วมอุดมการณ์กันมาอย่างยาวนาน ขณะเดียวกันก็มีรอยร้าวอยู่ภายในใจ แต่ถึงจะยุติบทบาทต่างๆแล้วณัฐวุฒิก็ยังยืนยันว่าเขาจะไม่โยนหินใส่หลังคาบ้านเดิมเด็ดขาด ยังรักและเคารพทักษิณอยู่เหมือนเดิมค่ะ คนที่ 3 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ความสัมพันธ์รักใคร่แบบฉบับรุ่นพี่รุ่นน้องในรั้วโรงเรียนนายร้อย ตัดยังไงก็ไม่ขาดย้อนกลับไปสมัยที่ทักษิณดำรงตำแหน่งนายก ทั้งสองเขารักกันแนบแน่น แม้จะผ่านวันคืนที่น้ำต้มผักมันขมไปบ้าง แต่ดีลปองดองก็เกิดขึ้นได้ไม่ยาก เพราะคนมันคุ้นเคยเหมือนอย่างล่าสุดที่เห็นเพื่อไทยและพลังประชารัฐ เข้าจับมือร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเป็นสัญญาณโดยนัยแล้วว่าพี่ป้อมน้องแมวยังรักกันอยู่นั่นเองค่ะ คนที่ 2 นาวาตรีศิธา ทิวารี คนเคยสนิทเคยร่วมเส้นทางการเมืองกับอดีตนายกทักษิณ ถึงปัจจุบันแนวคิดทางการเมืองจะแตกต่างกัน ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เพื่อไทยทำ แต่ผู้พันปุ่นก็ยังยกให้ทักษิณเป็นไอดอลในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตลอดไป ยังคงชื่นชมและเคารพในตัวท่าน อีกทั้งอวยพรให้ท่านกลับบ้านอย่างราบรื่น และอยากให้ทักษิณได้รับความเป็นธรรมตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ
ถ้าอดีตนายกทักษิณเขาอยู่ที่เมืองไทย ถ้าท่านอยู่หน้างานอยู่ที่เมืองไทย ผมว่าเขาจะวางแผนได้ดีกว่านี้
คนที่ 1 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์อาจเป็นเพราะชะตาการเมืองลิขิตให้คุณหญิงหน่อยและทักษิณเดินร่วมเส้นทางกันมาอย่างอมตะ3ทศวรรษ มีความผูกพันกันมากมาย แต่พอมาถึงจุดหนึ่งที่อุดมการณ์มันเปลี่ยนไป คุณหญิงก็ตัดสินใจเดินออกมาอย่างเข้าอกเข้าใจ ไปลามาว่ายังมีความปรารถนาดีให้กับทักษิณเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน และอยากให้เขาได้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ